สวัสดีครับ ให้ดูกองพลอยนิลนะครับ กองพลอยนิล ดูรวมๆแล้วมัน แวววาวนะครับ เป็นภาพรวมกองพลอยนิลนะครับ เอามารวมๆกันก็เป็นสีดำหมดเลย เป็นสีของพลอยนะครับ สีดำ ดำสนิท ดำเมื่อมเลยครับ ก็เรียกว่าดำ ไม่มีตำหนิ ไม่มีสีอื่นเจือปนเลย เขาเรียกว่าดำอย่างเดียว ดำแบบนิล ดำเหมือนนิล บางคนที่ตัวดำๆเขาเรียกว่าดำเหมือนนิล ใจไม่ฟางฟาง เรียกว่าใจดำเหมือนนิล คือดำมากเลยอ่ะ เปรียบเทียบกับคนที่จิตใจ เห็นแก่ตัว เรียกว่าใจดำเหมือนนิล เพลงก็มาร้องนะครับ ถ้าเรามีความเมตตาก็ จิตใจเราก็ไม่ดำ สว่างใสนะครับ การบำเพ็ญก็เกี่ยวกับ สีของแสง ถ้าแสงสดใส สว่างไม่มืดทึบก็เรียกว่าจิต สว่าง จิตสว่างมีจิตใจดี ถ้าหน้าตาหมองคล้ำออกสีดำก็ ไม่ค่อยดี แต่เครื่องประดับเขาเอามาแก้เคล็ดกันนะครับ เอามาแก้เคล็ดให้ว่าความดำก็จะ เป็นการ มีพลังมีอำนาจครับ บางคนขับรถสีดำ สีดำ แปลว่าไม่น่าจะมีผู้นิยม แต่ก็ถอยกันป้ายแดงเยอะแยะรถสีดำนะครับ อยู่ในความมืดก็ อึมครึม น่ากลัวเหมือนกัน แต่คนก็ชอบในลักษณะสีดำดำมืดมืดชอบแตกต่างกันไปครับ